บุ๋มปนัดดาเหลืออดตอกกลับดราม่านางงาม เอ็ม ยู ที สองพันยี่สิบสอง กลายเป็นดราม่าเดือดเมื่อเวที เอ็ม ยู ที สองพันยี่สิบสอง มงลงไปที่แอนนาเสืองามเอี่ยม พบว่ามีชาวเน็ตรายหนึ่งโพสต์ข้อความลงโซเชียลเชิงดราม่าไว้ว่า ถ้าให้สปอนเซอร์จิ้มแบบนี้ก็ฝากฝังง่ายเลยค่ะ ไปดูไลฟ์หลังมง ช่วงฝากน้องด้วยนะคะใครยืนด้านหลังเจ๊ใช่กรรมการไหม และโพสต์บอกว่าดีออกเอานักธุรกิจคุณหญิงคุณนายสปอนที่ไม่มีความรู้เรื่องนางงาม มาจิ้มหน้านางงาม top three งั้นก็น่าทรงอ้ำทรงนางเอกช่องสามทรงลูกคุณหนูทรงอภัสราต้องมาค่ะ สุรางเฟกเตอร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ งานนี้บุ๋มปนัดดาวงผู้ดีก็ได้นำโพสต์นี้มาลงในอินสตาแกรมพร้อมข้อความบอกว่าเรียนคุณหญิงกอบโกย เข้าใจว่าคุณเชียร์ใครและแน่นอนที่คุณจะไม่พอใจที่คนที่ชอบไม่ถูกเลือกเพียงแต่สิ่งที่บุ๋มบอกวันนี้ไปรอบสุดท้ายไม่ได้มานั่งให้คะแนนแต่เป็นรูปน้องสามคนที่เข้ารอบแล้วกรรมการต้องเลือกเอาว่าเขาจะเลือกใครได้มงเหมือนการโหวตเสียงข้างมากซึ่งของเวทีนางสาวไทยก็ใช้แบบนี้เพราะคนมงมีได้แค่คนเดียวส่วนคนที่มีผลโหวตรองลงมาก็ได้รองตามๆกันไปแล้วถ้าคุณคิดว่ารอบสุดท้ายจะวัดกันแค่คำถามอย่างเดียวคุณต้องทำความเข้าใจใหม่นะคะนี่คือการประกวดนางงามไม่ใช่การชิงทุนการศึกษากรรมการต้องดูโดยรวมคำตอบพอใจไหมรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนิสัยที่อยู่หลังบ้านเป็นยังไงพี่เลี้ยงวุ่นวายหรือเปล่าโอกาสที่จะพัฒนาให้เป็นคนที่ใช่มากกว่านี้มีไหมทุกอย่างมีผลในการตัดสินใจหมดค่ะแต่ถ้าคุณหญิงยังข้องใจสามารถติดต่อบุ๋มมาได้ยินดีคุยจ้าทุกปีที่มีคนได้ตำแหน่งคนนั้นไม่ได้รับการชมอย่างเดียวย่อมมีคนตามด่าตามประชดนางงามทุกคนต้องฝ่าฟันเรื่องนี้มาหมดถ้าผ่านจุดนั้นไปได้หนูจะภูมิใจในตัวมากกว่าเดิมค่ะลูกเพียงแต่อยากขอร้องแฟนคลับของนางงามแต่ละคนอย่าใช้คำที่รุนแรงเกินไปเหมือนนางงามไปฆ่าใครตายสู้เอาแรงใจไปเชียร์คนที่เรารักและแต่ละเวทีก็จะมีบริบทต่างกันถ้าไม่ชอบเวทีไหนก็ไม่ต้องไปดูเครียดกันเปล่าๆถ้าเราชอบนางงามก็ต้องดูด้วยความรักและความสนุกถ้าชอบดูฟุตบอลก็ดูการแข่งขันแพ้ชนะแล้วก็เอาใหม่ปีหน้าก็ประกวดอีกแถมมีหลายเวทีให้เชียร์กันอย่างเมามันตลอดทั้งปีมีความสุขกับสิ่งที่เรารักกันเถอะค่ะขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ